ManyChat นะครับเป็นแอปที่เป็น Martech อะที่อยู่กับเรามาพักใหญ่ๆแล้วนะครับ แล้วก็ตามชื่อเลยนะ ManyChat เนาะมันเป็นแอปสำหรับ การใช้ฟังก์ชันที่เกี่ยวข้องกับการแชทนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าจริงๆคนไทยก็น่าจะใช้กันเยอะพอสมควรนะครับ เพราะว่าของของไทยเนี่ยก็จะเน้นการแชทใช่ไหมครับ บางคนก็จะบอกว่าเออลูกค้าต้องคุยก่อนทำไมไม่ยอมซื้ออะไรเงี้ยนะครับ ซึ่งจริงๆเราไม่จริงเสมอไปนะ แต่ว่าเอาเป็นว่า มันก็ยังคงเป็น เหมือนกับว่าการแชทเนี่ยก็ยังคงเป็นฟังก์ชันหลักใหญ่ๆใช่ไหมครับของคนยิงแอดทุกคนนะ ทีนี้ไอตัว ManyChat เนี่ยต้องบอกว่า คือมันมันสามารถใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูคร่าวๆนะ แต่ว่าผมอ่ะใช้มันกับฟังก์ชันเล็กๆแค่นิดเดียวเองนะ คือผมอยากเอามันมาใช้ช่วยงานแค่นิดเดียวเองนะครับ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะอยากจะใช้มันได้เยอะๆเนี่ยมันมีประโยชน์มากก็อาจจะต้องไปลองต่อยอดกันดูนะ แต่ว่าเดี๋ยวผมพามาดูอย่างแรกก่อนนะครับ ว่าตอนนี้ผมยังใช้แบบฟรีอยู่เลยนะ เพราะว่ามันฟรีได้ถึง หนึ่งพัน contact นะครับ แล้วก็ฟังก์ชันที่ผมใช้งานมันนะครับ ก็ไม่ไม่ได้ต้องเสียตังค์ไม่ไม่ใช่ต้องเป็นพรีเมียมนะครับ ทีนี้ถามว่าถ้าเกิดว่าพรีเมียมเนี่ย ราคาเป็นยังไง ราคาถูกมาก สิบห้า เหรียญต่อเดือน ถูกมาก คือของผมถ้าถ้าเอ่อ contact มันเกิน หนึ่งพัน แล้วเนี่ย หมายถึงว่าเดี๋ยวผมจะอธิบายเพิ่ม พาไปดูเพิ่มนะว่าไอ้ contact เนี่ยมันคืออะไรนะ ผมก็อาจจะจ่ายนะ เพราะว่ามันมันถูกมากไง มันแค่แบบ สามสี่ร้อย อย่างเงี้ยครับต่อเดือนนะครับ แต่ว่ามันจะทำอะไรได้หลายอย่างมากเลยนะครับหรือหรือถึงแม้ว่าผมจะใช้แค่ฟังก์ชันที่ผมใช้อยู่ปัจจุบันนะผมว่า สามสี่ร้อย ก็ยังคุ้มมากๆแล้ว เดี๋ยวไปดูกันว่ามันทำอะไรได้นะ คือถ้าเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้นะ ManyChat นะครับ ก็ลองเข้าไปแล้วก็ลงทะเบียนอะไรให้เรียบร้อยนะครับ กด get start อะไรเงี้ย แล้วก็กรอกอีเมลกรอกอะไรไว้ให้เรียบร้อยนะ ทีนี้มันก็จะเข้ามาที่หน้าแดชบอร์ดของมันนะครับ ซึ่งก็เหมือนเดิมนะครับ เหมือนทุกแอปอะครับ เมนูมันจะอยู่ซ้ายมือนะครับ เมนูมีอะไรบ้าง อย่างแรกจะมี Contact นะครับ Contact ก็คือจะเป็นพวกลูกค้านะครับที่มีการทักเข้ามาทาง Messenger นะ ลืมบอกไปว่าไอตัวเนี้ยนะครับ ไอตัว ManyChat เนี่ยมันใช้กับเนี่ยครับ เฟซบุ๊กนะครับ ก็คือเป็น Messenger นะ อะไรที่มันเป็นพวกแอปแชททั้งหลายอะนะครับ Messenger Instagram ก็มีแชทใช่ไหมครับ อีเมล เอส เอ็ม เอส อะไรพวกนี้นะครับ คือผมใช้แบบฟังก์ชันที่น้อยมากจริงๆอะผมเลยแบบอาจจะไม่ได้รู้รายละเอียดลึกนะครับ แต่พอจะรู้ว่ามันทำอะไรได้บ้างนะ อย่าง Contact เนี่ยก็เกิดจากการที่เวลามีคนทักเข้ามาหลังจากที่ผมเชื่อมต่อนะครับ เวลาเราเปิดเวลาเราลงทะเบียนไอ้ ManyChat เสร็จอะครับ เราก็จะต้องเหมือนเชื่อมต่อนะครับ เชื่อมต่อกับ ตัวบัญชีเนี่ยครับ อย่างเงี้ยผมก็เชื่อมต่อกับ บัญชีของเพจ Income in Click Thailand เห็นไหมครับ เชื่อมต่อเสร็จปุ๊บอ่ะทีนี้มันก็จะเริ่มเริ่ม collect contact นะ เริ่ม collect contact เข้ามาที่ ManyChat อันนี้นะครับ ซึ่งก็เดี๋ยวผมเมื่อกี้ contact ใช่ไหมเดี๋ยวขอข้ามตรงนี้ก่อนกระโดดมาที่ live chat นะครับ ก็จะเห็นว่า มีมีมี live chat อยู่ในนี้ด้วยนะ มี live chat อยู่ในนี้ด้วย แต่ว่าจริง ๆ แล้วอ่ะในแชทตรงนี้สามารถคุยกับลูกค้าใน ManyChat ได้เลย แต่ว่าอันนี้ต้องเป็นพรีเมียมซึ่งผมยังไม่ได้จ่ายนะครับ ก็ก็เลยยังไม่ได้ยังไม่ได้ยังยังใช้ไม่ได้นะครับ ของผมก็เวลาถ้าจะไปแชทก็ยังคงต้องไปใช้ในตัว Facebook นะครับ แต่ถ้าเกิดใครจ่ายเงินอย่างที่บอก สิบห้า เหรียญต่อเดือนก็จะแชทตรงนี้ได้เลยทั้ง Instagram กับ Facebook นะ แต่จริงๆผมว่ามันคล้ายๆกับไอตัวอะไรนะ Meta อะไร Business Suite อะไรของมันอ่ะเออก็เลยก็ไม่มีไม่มีประโยชน์อะไร Broadcast ได้ด้วยนะครับ Broadcast ก็คืออะไรครับ สมมุติว่า Contact ของผมเนี่ยอย่างตอนนี้นะครับ Contact ทั้งหมด หกสิบแปด คนเนี่ยนะครับ ผมสามารถที่จะ broadcast ไปหา broadcast ข้อความไปได้ ไปถึงคนใน message ทั้งหมดโดยที่ไม่ต้องเสียค่า ad อ่า broadcast ไปขายได้ แต่ของ ManyChat เนี่ยมันจะต่างกับ broadcast เจ้าอื่นของไทยก็จะมีนะเจ้าที่บอททำ broadcast messenger พวกนี้มันจะต่างกันตรงที่ว่าก่อนที่เราจะ broadcast ได้ครับเราต้องมีการสร้างระบบที่เหมือนกับให้ ให้คนในใน messenger ครับใน inbox ของเราครับเหมือน subscribe กับเราก่อนลงทะเบียนกับเราก่อนว่าโอเค ฉันจะยอมรับ เหมือนกับว่าข้อความ broadcast จากคุณนะครับ ซึ่งข้อข้อดีก็คือว่าข้อดีก็คือว่า เวลาใช้ broadcast ของ ManyChat อะมันจะไม่ค่อยโดนบล็อกนะครับ แต่ถ้าเราไปใช้ broadcast ของพวกพวกผู้ให้บริการเจ้าอื่นของไทยก็มีนะลองไป search ก็ได้นะ อยากจะ broadcast ใน Facebook อะไรอย่างเงี้ยนะครับเขาก็จะคิดเงินเป็นรายเดือน พวกนั้นน่ะมันอาจจะ broadcast ได้เลยโดยไม่ต้องขอความยินยอมจากลูกค้า แต่มันเสี่ยงโดนแบนค่อนข้างเยอะ แต่อันเนี้ยเนื่องจากเราขอความยินยอมแล้วอะพอขอความยินยอมปั๊บถ้าลูกค้ายินยอมให้ broadcast ส่งได้นะครับ Facebook ก็จะไม่มีปัญหานะครับ ก็ต้องมา set up ตรงนี้ก่อนนะ ก็ต้องมาเริ่มเนี่ย start collect subscribe ก็ต้องเป็นส่งข้อความไปหาเขาว่าเออเนี่ยเอ่อถ้าอยากจะได้อะไรจากเราเนี่ยนะ ก็กดกด get message ให้หน่อย subscribe ให้หน่อยอะไรเงี้ยนะครับ หลังจากที่เอ่อเหมือนกับทำตรงนี้นะครับ เราก็จะมีมีกลุ่มคนที่ subscribe กับเรา แล้วเราก็สามารถจะสร้าง broadcast ได้ ซึ่งผมไม่ได้ใช้นะ ผมไม่ได้ใช้ในในงาน broadcast นะครับ สิ่งที่ผมใช้จะอยู่ตรงนี้ครับ automation นะ automation คือการสร้างคล้ายๆกับ chatbot นะครับ chatbot นะ แต่ว่าอ่าโอเค สร้าง chatbot นะครับ สมมติผมผมมาลองกดให้ดู สมมติว่าผมอยากจะสร้าง chatbot ผมมากดที่ new flow อย่างนี้นะครับเอ่อแล้วก็ผมก็จะ start จริงๆ ก็มี template ให้นะ ซึ่งผมก็ไม่ได้เล่นนะว่ามันมีอะไรบ้าง ผมก็มีในใจแล้วผมอยากสร้างบอทประมาณยังไง เราก็จะมาสร้าง trigger เช่นสมมติ trigger นะครับ คือเวลาที่ user นะครับเอ่อส่งอ่า user send direct message ส่งข้อความมาด้วย keyword อะไรสักอย่าง เช่น สนใจสินค้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ใส่ไปนะ แล้ว keyword พวกนี้เราก็มา add เพิ่มไปได้ทีหลังเรื่อยๆนะครับ ราคาอะไรอย่างเงี้ยนะครับถ้า message มันมีคำว่าพวกนี้อ่ะเสร็จแล้วเราก็กด create นะ พอ trigger ตรงนี้ปุ๊บแล้วยังไงครับ เราก็จะส่ง messenger เข้าไปนะ ส่ง text เข้าไปบอกว่า เอ่อสวัสดีครับ สินค้า A ราคา xxx บาทครับบาทบาทครับอ่าแล้วเราก็สามารถใส่ปุ่มเข้าไปได้นะปุ่มแรกก็คือดูรายละเอียดนะครับดูรายละเอียดดูรายละเอียดใช่ไหมครับพอดูรายละเอียดเสร็จ when click this button แล้วจะเกิดอะไรขึ้นอย่างเงี้ยครับเราก็สามารถที่จะโยงต่อไปที่ Messenger ต่อไปได้นะเช่นพออุ้ย sorry สมมติว่าคลิกดูรายละเอียดนะครับเราก็จะส่งข้อความอะไรกลับไปอีกก็ได้นะครับตรงนี้อาจจะดูรายละเอียดแล้วก็มีอะไรอีกดูรีวิวใช่ไหมครับดูรีวิวนะครับแล้วก็ถ้าคลิกดูรีวิวปั๊บเราก็จะส่งอะไรไปส่งรีวิวไปอะไรเงี้ยส่งรีวิวก็อาจจะใส่ไปเป็นรูปนะครับใส่ไปสักสองรูปสามรูปอะไรแบบเนี้ยนะครับคือตรงเนี้ย คือผมพามาดูเครื่องมือแต่ผมไม่ทำให้ดูแล้วกันนะแล้วเดี๋ยวผมพาไปดูว่าผมใช้ประมาณไหนนะครับเพราะว่าตรงนี้ต้องไปแต่งเองอ่ะต้องไปนั่งแต่งเองว่าอ่าถ้าลูกค้าคลิกดูรายละเอียดจะให้ส่งข้อความอะไรกลับไปถ้าลูกค้าคลิกดูรีวิวล่ะถ้าลูกค้าอยากจะซื้อเลยอ่ะสมมติว่าซื้อเลยอ่ะใส่ปุ่มซื้อ ซื้อซื้อเลยนะซื้อเลยอย่างนี้ใช่ไหมครับเราก็ส่งข้อความกลับไปว่าอะไรฮะเอ่ออ่าเราก็อาจจะส่งข้อความกลับไปว่าเลขบัญชีโอน นี่อะไรอย่างเงี้ยครับคือก็ต้องไปลองดูว่าเราอยากจะให้ไอไอบอทตรงนี้มันทำงานยังไงให้กับเรานะครับแต่ฟังก์ชันที่ผมใช้จริงๆก็คือมีอันนี้ด้วยนะก็คือมีเวลาที่ลูกค้าส่ง direct message มากับอีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบมากที่สุดนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตลบอันนี้ทิ้งไปก่อนนะก็จะประมาณนี้นะครับลองมาเล่นดู flow หรือว่าไอตัวแชทบอทนะครับสิ่งที่ผมใช้เป็นอย่างนี้ครับคือด้านบนเนี่ยคือคำว่า go to นะแต่เราสามารถมาสร้าง go to ใน automation นี้ได้เลยนะครับ go to ก็คือก็คือว่ามันก็คือไอตัว trigger เนี่ยแหละจะ trigger ให้เริ่มเก็บข้อมูลลูกค้าเมื่อไหร่นะครับไอ contact ของผมเนี่ยที่หกสิบกว่าเนี่ยมันเริ่มเก็บเมื่อไหร่เนี่ยผมมาใส่ตัวนี้เข้าไปเวลาที่ user comment นะมีคนที่มาคอมเมนต์ใน specific post ผมก็ไปเลือกโพสต์ที่ผมกำลังยิงแอดอยู่นะครับซึ่งก็คือเอ่อเดี๋ยวนะผมกด edit ให้ดู อ่า edit ให้ดูนะก็คือเอ่อ user comment ที่โพสต์ซึ่งเป็นโพสต์ตัว ตัวไหนเอ่ยตัวอ๋อผมแก้ไม่ได้แล้วเป็นโพสต์โฆษณาตัวหนึ่งของผมแล้วกันนะครับเวลาที่ลูกค้าคอมเมนต์เนี่ยแล้วผมก็จะตั้งค่าว่าคอมเมนต์ด้วยคำอะไรบ้างสนใจราคาสนรายละเอียดข้อมูลตัวนี้ครับพอผมเริ่มเห็นว่าเออลูกค้ามีคำอะไรบ้างผมก็เอามาหยอดเรื่อยๆไอ้คำว่าสนใจเนี่ยต้องมีอยู่ละคนบางทีชอบมาพิมพ์สนใจสนใจผมขี้เกียจตอบพูดตรงๆนะผมก็เลยเอ่อตั้งค่าไว้เลยว่าถ้ามาพิมพ์คำประมาณนี้ให้ตอบกลับไปเลยว่านี่ครับสวัสดีครับคอร์สนี้ราคานี้คอร์สนี้อะไรคือผมก็สรุปไปให้เลยครับนะแล้วก็ ไม่ใช่ไม่ใช่ขอโทษทีเอ่อข้างล่างนี้ขอโทษทีเวลามีคนมาคอมเมนต์เสร็จปั๊บผมก็ติ๊กเนี่ย public ก็ให้ตอบอัตโนมัติไปเลยว่าสวัสดีครับดูรายละเอียดเนี่ยเราก็บอกว่าส่งสรุปเพิ่มให้ที่ inbox ไปด้วยนะส่งสรุปเพิ่มให้ที่ inbox ปั๊บเนี่ยครับพอมีการเอ่อมีการเกิดคนคอมเมนต์มาปั๊บนะครับผมก็จะมี inbox ส่งไปหาคือคือมันจะดึงคนเนี้ยนะครับที่คอมเมนต์เข้าไปใน inbox นะแล้วผมก็จะส่งข้อความนี้ไป ข้อความนี้มันก็จะเป็นอย่างเงี้ยครับก็คือเนี่ยครับแล้วก็มีปุ่มดูรายละเอียด มีปุ่มสมัครเรียน มีปุ่มดูรีวิวนะครับ ถ้าดูรีวิวปั๊บผมก็จะส่งรีวิวมาให้ดู ถ้ากดดูรายละเอียดก็จะเข้าไปที่หน้าเว็บที่มีรายละเอียด ถ้ากดสมัครเรียนก็จะเข้าไปที่หน้าเว็บที่สมัครเรียนได้เลยทันทีนะ ผมใช้แค่ประมาณนี้นะครับเอ่อ use ผลประโยชน์ของมันคืออะไร ก็คือหมายความว่าพอมีคนคอมเมนต์ปั๊บผมไม่ต้องไปตอบละส่วนมากก็คือมันก็จะมีเนี่ยครับตัวบอทเนี่ยไปตอบให้ผม สอง คือมันจะดึงเขาเข้ามาใน inbox ทันทีพร้อมกับส่งข้อความที่พยายามจะพยายามจะพาเขาเข้าสู่กระบวนการขายต่อเนื่องไปนะครับ รวมถึงเรื่องของเออมีมีให้ดูคลิกดูรีวิวด้วย ซึ่งรีวิวเนี่ยผมก็ใส่ถ้าดูรีวิวเสร็จดูรายละเอียดคอร์สหรือสมัครเรียนก็ก็คลิกต่อได้เงี้ยนะครับ ก็คือพยายามพาเขาอะครับนอกเอ่อถ้าไม่งั้นพอเขามาคอมเมนต์เสร็จเราก็ต้องรอเรามาตอบ แล้วเราก็ต้องพาเขาเข้าสู่กระบวนการขายอยู่ดีใช่ปะอันนี้ก็ทุกอย่างก็จะเป็นหน้าที่ของบอททำงานนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยผมเคยเห็นคนที่ทำบอทแบบนี้ละเอียดยิบเลยนะ พิมพ์อันนี้มาตอบกลับด้วยอันนี้ พิมพ์อันนั้นมาตอบกลับด้วยอันนี้ แต่ว่าคือผมใช้แค่ประมาณนี้ครับ ก็ผมไม่ได้ใช้เยอะนะครับ แต่ก็ยังรู้สึกว่าเออด้วยฟังก์ชันนี้ถ้าวันหนึ่งผมต้องจ่าย สิบห้า เหรียญต่อเดือน สามสี่ร้อย เพื่อที่ผมจะไม่ต้องคอยเข้าไปดูตอบคอมเมนต์เนี่ย แล้วคอมเมนต์ผมตั้งไว้ให้ดีอะครับ ก็คือตั้งไว้ให้ข้อมูลทั้งหมดแล้วครับ ตรงนี้ทั้งหมดเนี่ยครับมันจะกรองเอาเฉพาะคนที่อยากจะซื้อจริงๆละ ถ้าคนที่บางทีแค่จะพิมพ์เล่นๆ ไม่ได้อยากซื้อไม่ได้อยากจะอ่านข้อมูลอะไร ก็ก็ปล่อยไปเราก็ไม่ต้องไปตอบ โดยที่ในที่ในโพสต์โฆษณาเราอะครับก็เสมือนว่ามีเราไปตอบทุกโพสต์นะครับ มันก็จะทำให้เหมือนคนที่เข้ามาส่องคอมเมนต์ก็เห็นว่าเอ้ยเราก็เข้ามาตอบอยู่เนาะเราไม่ได้แบบเออนานๆเข้ามาตอบทีไม่ใช่เราตอบตอบตลอดเลย ตอบทุกคอมเมนต์เลยตอบทุกทุกทุกวันเลยอะไรเงี้ยทั้งที่จริงๆตรงนั้นมันเป็นบอททำงานนะครับแล้วก็ดึงเขาเข้าไปพยายามปิดการขายใน inbox มีส่งวิธีการพาไปสู่กระบวนการขายขั้นต่อไปให้โดยอัตโนมัตินะครับก็เป็น use case เป็น use case ที่ผมว่ามีประโยชน์นะครับ ก็เลยเอาตัว ManyChat เนี้ยมาแชร์นะครับ ถ้าใครอยากลองใช้อารมณ์ประมาณนี้นะ เดี๋ยวผมแปะลิงก์ ManyChat ไว้ให้ก็ลองลองไปเล่นกันดูนะครับ ก็จริงๆมันทำได้มากกว่าที่ผมบอกแหละ แต่ว่าผมก็เองผมเองก็ใช้แค่นี้นะครับ แต่ผมคิดว่าใช้แค่นี้ก็เป็นประโยชน์มากแล้วนะครับ ก็ลองเอาไปใช้งานกันดูนะครับ